สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เปิดไพ่ส่วนตัวแอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ และ 1 ช่องทาง The Tarot of the Prince ช่อง 12 ราศีท่านใดเข้าไปเช็คพลังงาน แล้วก็รับชมคลิปวิดีโอกดติดตามก็ขอขอบคุณมากๆเช่นกันเลยนะคะ ในทุกๆวันยามเช้าแบบนี้ต้องมาเช็คพลังงานของทุกๆคนก่อน ว่าพลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใบแรก Spirit The Moon Focus นี่หมายถึง คุณได้พลังงานของการโฟกัสนะคะ ความตั้งใจโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง โฟกัสในความฝันของคุณจงตั้งใจตั้งมั่น ในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง คุณมีความฝันอะไร คุณมีเป้าหมายอะไร จงโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้น โฟกัสในตัวเอง โฟกัสในเส้นทางแห่งชีวิตการเดินทางของคุณ จิตวิญญาณของคุณต้องการให้คุณออกไปสู่ความสุขในชีวิต สุขสบายกาย สุขสบายใจในชีวิต จิตวิญญาณของคุณต้องการให้คุณมีความสุขมากที่สุด ต้องการให้คุณเดินไปสู่ท่ามกลางแห่งความเหมือนกุหลาบสีขาวนะคะ ที่ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกุหลาบสีขาว มันอาจจะไม่ได้สวยงามนะคะ หรือว่าราบรื่นแบบนั้น แต่มันเป็นหนทางชีวิตที่เป็นกุหลาบสีขาวที่สวยงามมากๆสำหรับคุณในทุกๆวินาที เพราะว่าถึงแม้เราจะเดินไปแล้วรู้สึกว่าโดนน้ำฝนกระเด็นใส่ แต่ความคิดความรู้สึกแล้วก็จินตนาการของคุณกำลังอยู่ในการเดินไปยังความฝัน ซึ่งแม้มันไม่ได้เห็น แต่ความรู้สึกเราเห็นว่ามันคือความสุขของเรา มันคือทุกๆวินาทีที่สวยงามของเรานะคะ จงเก็บ memory ความทรงจำเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่ว่าหนทางจะไม่ราบรื่นหรืออะไรก็ตาม แต่หนทางชีวิตของทุกคนสวยงามเสมอ เพราะว่าเราอยากสร้างชีวิตที่สวยงาม มีความสุขแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นจงโฟกัสในปัจจุบันนะคะ แล้วก็การโฟกัส การมีสมาธิสติในตัวเองกับตัวเอง จะทำให้คุณได้เห็นสัญญาณจาก Earth Sign Nature Sign แล้วก็สัญญาณจากจิตวิญญาณของคุณ Divine ของคุณที่กำลังสื่อให้คุณได้ รู้สึกถึงกับการเปลี่ยนแปลง รู้สึกถึงกับการตัดสินใจ การหยั่งรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณเอง เพราะว่า nature ด้วยธรรมชาติแล้ว คุณรู้ว่า ธรรมชาติ ในตัวตนของคุณนั้นต้องการอะไร โฟกัสในตัวเองก่อน เห็นความเป็นธรรมชาติในตัวตนของตัวเองก่อน เข้าใจความเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะเข้าใจนะคะ สิ่งรอบนอกที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ว่า อะไรเป็นไปในทิศทางไหน ถ้าเราไม่ร้อนรุ่ม เรามองอย่างเข้าใจ เราโฟกัสในปัจจุบัน แต่เรามีความฝันในอนาคต และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ และก็คุณกำลังที่จะได้รับนะคะไกด์จากธรรมชาติที่เข้ามาสู่ตัวตนของคุณเช่นกัน เรียกได้ว่า เป็นพลังงานของสัญชาตญาณแล้วก็ความตั้งใจนะคะ สิ่งที่คุณอยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้น อนุญาตให้บางสิ่งบางอย่าง Imagine ไพ่ Focus Nature แล้วก็ Imagine ขึ้นในเรื่องของพลังงานของการ ดึงดูดนะคะ รู้สึกถึงแรงดึงดูด รู้สึกถึง อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในความคิดความรู้สึกของคุณ แต่ เมื่อคุณหลุดโฟกัสบางอย่างกับตัวเอง มันอาจจะ ไม่ทำอะไร มันอาจจะหยุดนิ่งไป หรือมันอาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ แต่เมื่อคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณจะนำทางไปสู่เป้าหมายของคุณ เช่นวันนี้คุณ plan อยากที่จะไปตรงนั้นตรงนี้ เป้าหมายมีละ เดินต่อไป เดินออกเดินทาง แล้วก็ออกไปทำสิ่งนั้นนะคะ หรือว่าอยากทำงานตรงนั้น อยากที่จะเดินทางตรงนี้ เดินตรงไปสู่เป้าหมายของคุณ มีความฝัน มีจินตนาการ เพราะว่าความฝัน จินตนาการของคุณเป็นกุญแจไข ความลับของการเดินทางในทุกทุกวันของคุณ ไขความลับของการได้ก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จของคุณ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เรียกได้ว่า Imagine ความรู้สึกพลังงานบางอย่างที่มันเป็นความฝันของเราความสุขของเรา หรือว่า เป้าหมายของเราไม่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร แล้วก็ สิ่งนั้นแหละ ความหวัง ความฝัน เป้าหมาย คือกุญแจสำคัญที่จะไขให้คุณได้รู้ว่าคุณจะต้องออกไปทำอะไร คุณจะต้อง ใช้อะไรเป็นเครื่องมือ คุณจะต้องคิดยังไง คุณจะต้องวางแผนยังไง อย่างนี้เลยทีเดียว เรียกได้ว่าความเชื่อความศรัทธาและก็ความหวังของคุณกำลังนำพาคุณได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ออกมาจากสัญญาณของ Divine Spirit หรือว่า Earth Sign Nature Sign จะทำให้คุณได้ไขความลับบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เช่นคุณอาจจะรู้สึกว่า อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้ทำไมเห็น Angel Number 11 11 บ่อยจังนะคะ นั่นหมายถึงพลังงานบางอย่างกำลังส่ง สัญญาณให้คุณได้รู้ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ คุณอยู่ในแรงดึงดูดนะ คุณอยู่ในพลังงานบวกนะ คุณมาถูกทางแล้วในสิ่งที่คุณรู้สึก คุณกำลังรู้สึก ใจฟูๆใช่ไหม คุณกำลังรู้สึก มี powerful มากๆใช่ไหม สิ่งที่คุณทำตอนนี้ในตอนนี้แล้วคุณเห็นหมายเลข 11 11 นี้แล้วคุณรู้สึกยังไง ถ้าคุณรู้สึกแย่หรือว่าอะไรอยู่ก็ตามขอให้คุณรู้สึกใจฟูได้แล้วนะ มีพลังได้แล้ว มี powerful พลังงานของตัวเองให้มากได้แล้ว มีพลังงานบวกได้แล้วนะ เพราะว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณ อยากที่จะทำ อยากที่จะสร้างมันให้ได้ คุณกำลังได้มีคนคนหนึ่งหรือว่าใครคนหนึ่งกำลังสื่อกำลังไกด์และส่งสัญญาณให้คุณได้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคุณมีพลังงานบางอย่างที่กำลังผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จ ให้คุณได้อยู่ในพื้นที่ของพลังงานบวก แล้วก็ให้อยู่ในพื้นที่ของความดีงาม แล้วก็แรงดึงดูดที่คุณกำลังที่ได้รับที่คุณกำลังได้เจอ คือการได้ก้าวออกไปสู่บางอย่างที่ เรียกได้ว่าความสำเร็จในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ รู้สึกแบบนั้นเกี่ยวกับการโฟกัส โดยธรรมชาติและมีความฝัน เหมือนกับว่าถ้าเป็นอีกนัยหนึ่งจะเรียกได้ว่านิ่ง ฟังเสียงสัญญาณ แล้วมองดูในอนาคต รู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่3ใบเมื่อสักครู่นี้ ให้รู้สึกพลังงานแบบนั้น หยุดนิ่ง ใช้สัญชาตญาณของคุณ มองไปยังเป้าหมายของคุณประมาณนี้ค่ะ ได้เช่นกันนะคะ 3คำเลยทีเดียว 3 ประโยค ขอพลังงานของทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังที่จะได้รับเซอร์ไพรส์ข่าวอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น พลังงานของทุกคนในวันนี้เป็นยังไง ใครเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ Nine of Cups ค่ะ คุณพร้อมแล้วจริงๆ คุณพร้อมแล้วที่จะได้รับในสิ่งที่คุณฝัน คุณพร้อมแล้วที่คุณอยากที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ คุณพร้อมแล้วที่จะได้รับในสิ่งสิ่งนั้น วันนี้คุณเติมเต็มมากๆ คุณมีสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวังมากๆ คุณกำลังอุดมสมบูรณ์ คุณกำลังใจฟูมากๆ คุณกำลังมีพลังงานดีๆมากๆเลยนะคะ และคุณก็พร้อมในทุกอิริยาบถและบริบทอย่างที่คุณต้องการ คุณมีเอกลักษณ์ คุณมีความมีเสน่ห์ คุณมีความกระตือรือร้น คุณมีความมุ่งมั่นจริงจังไปสู่เป้าหมายของคุณ ใช้ความโสดอิสรภาพของคุณกอบโกยเป็นแม่เหล็กอันยิ่งใหญ่นะที่คุณจะได้ดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาทำลงมือทำให้ได้ดึงดูดแล้วสร้างลงมือทำคุณจะเห็นผลลัพธ์แน่นอน ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง นี่คือ intuition ของคุณ ความรู้สึกพลังงานของธาตุน้ำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังให้คุณได้ถูกขับเคลื่อน หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผลักดันให้คุณกระตุ้นความกระตือรือร้นของตัวเอง กระตุ้นพลังงาน emotional freedom ให้คุณปลดปล่อยอิสรภาพอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ฟรี Free Life Freedom อิสรภาพในทุกๆด้าน ปล่อยวาง ถ้าคุณรู้สึกว่าวุ่นวาย รู้สึกว่าลังเล หวั่นไหว หลับตาลง สูดลมหายใจลึกๆ เข้าลึก ออกยาว 2-3 ครั้ง เบาๆ สบายๆ นับ1ให้ถึงพัน ใจเย็นๆนะคะ จะทำอะไร จะตัดสินใจอะไร จะเดินทางไปที่ไหน ความอุดมสมบูรณ์ที่มันในช่วงดื่มด่ำการเก็บเกี่ยว กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าตอนนี้คุณพร้อมแล้วจริงๆ พร้อมแล้วที่จะพบเจอสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าพบเจอคนรักคู่รักก็จะเจอคู่รักที่มีเสน่ห์อุดมสมบูรณ์ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนั่นเองค่ะ เป็นคนที่โรแมนติกด้วยนะคะ โรแมนติกต้องตาต้องใจเลยทีเดียวนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนพลังงานของทุกๆคนเป็นอย่างไรบ้าง Ten of Cups นั่นไง บอกแล้วค่ะ บอกแล้วนะคะ ว่าคุณพร้อมแล้วที่จะได้เกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุข คุณเป็นแม่เหล็กอันยิ่งใหญ่ที่กำลังได้เก็บเกี่ยวหน้าที่การงาน คุณกำลังได้เก็บเกี่ยวเงินนะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มันเยอะมากๆค่ะทุกคน มันล้นเลยทีเดียว มันไม่ใช่ว่าแค่ขาดอะไรไปอย่าง หรือว่ายังไม่พร้อมอะไรไปอย่าง แต่ว่ามันพร้อม มันพร้อม มันคือความพร้อม แม้ว่ามันจะยังไม่ได้ เต็ม10หรือยังไม่ได้เต็มร้อย หรือว่ายังไม่ได้ถึงเป้าหมายอะแต่คุณกำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขตอนนี้ คุณมีอารมณ์ดี คุณมีพลังงานที่ดี คุณรื่นเริง คุณมีเสน่ห์ คุณมีความสุข คุณโฟกัสตัวเอง คุณโฟกัสงาน คุณโฟกัสเงิน โฟกัสอิสรภาพ อยากทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นจริง อยากมีความฝันให้เกิดขึ้นจริง พลังงานของคุณก็คือ ความรู้สึก นะคะ ที่มันใจฟูอะตอนนี้คุณอาจจะดูอะไรบางอย่างแล้วใจฟูอยู่ก็ได้ แล้วมันทำให้ความรู้สึกพลังงานคุณอบอวลไปด้วยแม่เหล็ก ที่คุณกำลังดึงดูด เงินที่เข้ามา มากมายในกระเป๋า งานที่เข้ามา มากมายในกระเป๋า งานที่เยอะขึ้น เงินที่เยอะขึ้น หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ที่คุณได้ต่อยอดอะไรบางอย่างไว้ เช่นการลงทุนนะคะ การลงทุนธุรกิจ การลงทุนในเม็ดเงินกองทุนอะไรบางอย่าง ทำให้คุณได้เก็บเกี่ยว ทำให้คุณรู้สึกว่าเบาสบาย ชิวๆนะคะ เบาสบายชิวๆ เพราะว่าคุณเริ่มมีความอุดมสมบูรณ์ละ เติบโตความอุดมสมบูรณ์เกิดความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งใน step ต่อไปนะคะ และเรียกได้ว่าบางท่านกำลังพบเจอเนื้อคู่แท้จริงๆ ที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณกำลังอธิษฐานให้ได้พบเจอพบรัก รักแท้อยู่ใช่ไหมคะ ได้ กำลังอธิษฐานหรือว่าขอให้ได้เจอเนื้อคู่อยู่ใช่ไหม คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ที่ friendly มีเสน่ห์ ตรงสเปค เกินสเปค ตรงหัวใจมากๆเลยทีเดียว อบอุ่น ปลอดภัย มีความสุขนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ คือครอบครัวความฝันของความรักที่กำลังจะกลายเป็นจริง คุณจะรู้สึกว่าอยู่กับเขาคนนี้แล้วรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น โรแมนติกนะคะ มีความอบอุ่น สามารถซบไหล่ได้ สามารถที่จะกอดได้ สามารถที่จะแบบจูงมือไปที่ไหนก็ได้ อะไรแบบนี้ มันเป็นความโรแมนติกโรแมนต์ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะเจอคนโสดที่เขา เป็นคู่รักของคุณจริงๆ โสดที่ต้องการแต่งงานสร้างครอบครัวจริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Ace of Swords หนึ่งดาบเกิดขึ้นแล้ว คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ คุณกำลังได้รับชัยชนะในชีวิต คุณกำลังได้รับการติดต่อ ได้รับการพูดคุย ได้รับการสื่อสารอะไรจากใครบางคนนะคะ เช่นอาจจะเป็นงานไอเดีย หรือว่าอยู่ๆก็ได้รับในความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรียกได้ว่าถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ คุณจะเจอใครที่เข้ามาเป็นความรักเป็นคนที่ใช่คู่ที่ใช่คู่แท้จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องของการงานคุณอาจจะได้ตัดสินใจในการที่จะ ไป ทำในงานนี้นะคะ รับงานนี้รับจ็อบนี้ หรือว่ากำลังที่จะได้ชัยชนะในความสำเร็จเรื่องของธุรกิจ หรือว่าตัดสินใจที่จะลงทุนการเติบโตบางอย่างในตัวเอง หรือว่าลงทุนในการเดินทาง หรือว่าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวกับบางเรื่องที่คุณ ต้องตัดสินใจ นะคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาในการตัดสินใจแล้ว วันนี้คุณตัดสินใจว่ายังไงนะคะ วันนี้คุณตัดสินใจว่ายังไง อนาคตผลลัพธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่คุณตัดสินใจในวันนี้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังทำอยู่ หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้น ความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณทำมุ่งหวังจะออกผลลัพธ์ จะเกิดผลลัพธ์ของคุณเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ที่สร้างไว้ที่ทำไว้ที่ลงทุนมาแล้ว มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเติบโตเกิดขึ้น แต่ถ้าเพิ่งเริ่มเพิ่งทำเพิ่งสร้างรอจังหวะหน่อย เพราะว่านี่คือความมุ่งมั่นโฟกัส จุดหมายเป้าหมายของคุณที่กำลังจะกลายเป็นจริงนะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของความดุดัน แล้วก็ บางอย่างที่มันหนักแน่นอะความหนักแน่นอะดาบหนึ่งดาบคือ สง่างามมากๆด้วยเหยี่ยว ของนกเหยี่ยวแล้วมันมีความแบบ ความคมนะคะความคมความเฉียบขาดบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่า ความชัดเจน ความกระจ่างกำลังจะเกิดขึ้นชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้น เป้าหมายของคุณกำลังที่จะสำเร็จค่ะ และไม่แน่คุณอาจจะได้ say yes รับนัดเดทกับใครบางคน หรือว่าได้ say yes แต่งงานกับใครบางคนนะคะ ในเร็วๆนี้อาจจะปลายปีหรือเปล่านะ หรือว่าได้รับข่าวคราวจากความรักนะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ เรามาดูอีกอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Chariot ค่ะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้โยกย้ายหน้าที่การงานตำแหน่ง หรือว่าได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล ได้โชคลาภจากแดนไกลทางไกล หรือว่าคนแดนไกลเดินทางมาหา และก็ความสำเร็จของคุณกำลังเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัว เรียกได้ว่าความมุทะลุดุดันองอาจ powerful ขนาดนี้ แล้วก็ได้มาด้วยความภาคเพียรเพียรพยายามกับหน้าที่การงาน แล้วก็ชีวิตของคุณที่กำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ แต่ไม่ได้สำเร็จแบบโชคช่วยซะทีเดียวได้มาจากความพยายาม การข้ามน้ำข้ามทะเล การลุยนะคะ ล้มแล้วก็ลุกข้ามทุกสิ่งทุกอย่างทุก การกีดขวางที่ขวางคุณอยู่นะคะ ไม่มีอะไรที่กีดขวางคุณได้เลยกับความสำเร็จในครั้งนี้ นั่นก็คือชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณได้มาอย่างภาคภูมิใจ ได้มาอย่าง อย่างสง่างามมากๆจริงๆนะคะ และบางท่านกำลังได้ รับ อยู่ๆก็ได้พบเจอคนที่ตรงสเปค สมมติว่าคุณกำลัง เล็งว่าคุณอยากได้ คนรัก มาจากประเทศนี้ อยู่ๆคุณได้ความรักหรือคนคนนั้นประเทศนี้เลยแบบนี้เลยจริงๆนะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ของความรู้สึกเหมือนกับว่าอาจจะรู้สึกว่าโซนนี้แหละ นะคะ ต้องการความรักหรือว่าคนที่สเปคอยู่ในโซนนี้แหละ กลับที่ได้โซนนั้นแหละ แต่ว่าได้คนที่แบบ perfect กว่าที่คิดไว้แล้วก็รู้สึกไว้นะคะ มันเป็น บางอย่างในตัวตนของคุณที่เป็นแม่เหล็กดึงดูด เรื่องราวนั้นๆ สิ่งนั้นเข้ามาหาคุณเองนะคะ เรียกได้ว่าพลังงานที่ เต็มเปี่ยมมากๆเลยในวันนี้นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ King of Cups Intuition ของคุณกำลังส่งสัญญาณให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความรักในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็คุณกำลังได้ความสำเร็จในหน้าที่การงานและตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อใน intuition ของคุณ คุณกำลังอยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกว่ากำลังที่จะเดินทางไปตรงนี้ อยากทำตรงนี้ อยู่ๆคุณก็ ฝันนะคะ อาจจะรู้สึกฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ฝันถึงใครบางคน รู้สึกคิดถึงใครบางคนนะคะ หรือว่า รู้สึกว่าอยากที่จะเดินทางไปอะไรบางอย่างนะคะ กับใครบางคนมันมีความรู้สึกความฝัน อารมณ์ความรู้สึก emotional ที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็ มีใครบางคนที่เป็นพลังงานของธาตุน้ำ ธาตุลม คิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ หรือว่าคุณกำลังได้พบเจอความรักที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าคนที่ เขาอายุ ไล่เลี่ยกันกับคุณ แต่เป็นพลังงานของธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ บางท่านนะคะ สวยงามจังเลยค่ะ มันเป็นความ Two of Swords มีเรื่องที่จะต้องชะลอนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นนั่นเอง นั่นหมายถึงว่าบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าลังเล หรือว่ากำลังที่จะตัดสินใจบางสิ่งเกิดขึ้น มันอาจจะมีบางอย่างที่คุณรู้สึก อยากที่จะไป อยากที่จะทำนะ แต่อยู่ๆก็นิ่ง ไม่ทำไม่ไปซะอย่างนั้นนะคะ อยู่ๆ plan ก็ล่มแบบนั้นนะคะ plan ตัวเองก็ล่มแบบนั้น ก็ตัดสินใจให้ดีค่ะ ยับยั้งชั่งใจบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณตัดสินใจไปแล้ว แล้วก็ลงทุนหรือว่าเตรียมแผนการอะไรไว้แล้ว อาจจะเสียเวลาหรือว่าเสียเงินก็ได้ แล้วก็อะไรที่คุณรู้สึกว่า ลังเลเหลือเกิน ตัดสินใจอะไรไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง รู้สึกว่าไม่อยู่กับที่ แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกมันโลดแล่นไปแล้วนะคะ แบบนี้สมมติว่าคุณกำลังอยากที่จะทำแบบนี้ แต่ว่าไอเดียความรู้สึกมันพลุกพล่านไปหมดเลย แต่ว่ายังไม่ลงมือทำ มันก็เกิดบางอย่างที่ค้างคา แล้วก็อารมณ์บางสิ่งบางอย่างที่แบบทำไมฉันไม่ทำสักทีหนึ่งเสียเวลาอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าการเดินทางเหมือนกัน รู้สึกว่า plan อยากที่จะเดินทางแล้ว อยู่ๆก็ ถึงเวลาไม่ไป ก็เสียเงินจองนู่นจองนี่นั่นไปแล้ว อะไรบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดในเรื่องของ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง หรือว่าตัดสินใจอะไรไม่ถูกนะคะ เกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจดีๆค่ะ ตัดสินใจดีๆ วางแผนดีๆนะคะ ขยาย2ดาบค่ะ ขยาย2ดาบ อะไรเกิดขึ้นกับ2ดาบ 1 เหรียญ ด้านหลังเป็น 10 เหรียญ 3 ไม้เท้านะคะ Ten of Pentacles แล้วก็ Three of Pentacles อันดับแรกก่อนเลยต้องบอกว่า อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ ถ้าคุณ plan อะไรแล้วรู้สึกว่าแบบมัน ไม่ไปมันก็เสียเงินทิ้งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆค่ะ มันมีเรื่องราวบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจจริงๆ สมมติว่าอาจจะมีใครมายืมเงินคุณขอความช่วยเหลือจากคุณแบบนี้ คุณก็ต้องเด็ดขาดชัดเจนจริงๆ ว่าอะไรคืออะไร จะให้ไม่ให้นะคะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆ ในการลงทุนนะคะ เรื่องของการเงิน อันนี้เรื่องของการเงินนะคะ เงินโชคลาภการ offer คุณกำลังได้รับของขวัญได้รับการเงินเข้ามาในกระเป๋า คุณกำลังได้รับในเรื่องของการลงทุน ถ้าคุณอยากเอาเงินไปลงทุนอะไร คุณจะต้องศึกษาหาความรู้ให้เชี่ยวชาญดีๆ แล้วก็หรือว่าศึกษาไปด้วย ลงทุนไปด้วย เรียนรู้ไปด้วย เรียกว่าการเติบโตเรื่องของการเงินของคุณกำลังจะไปได้ไกล แล้วก็เป็นเงินที่เข้ามาในกระเป๋าของคุณเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นระดับของเงินที่อาจจะไม่เคยแตะ คุณอาจจะไม่เคยแตะเงินแสนเงินล้าน แต่คุณกำลังที่จะได้แตะ เพราะว่าคุณกำลังตัดสินใจที่จะเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะลงทุน ในเรื่องของการเงินในอนาคตให้มากขึ้น เช่นอาจจะเป็น 10 ปีก็ได้นะ Ten of Pentacles ก็คือ 10 เหรียญ 10 เหรียญอาจจะเป็น 10 ปีก็ได้ หรือว่า 10 ปีขึ้นไปที่คุณจะได้ผลตอบแทนที่มันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเงิน การเติบโต การลงทุน การขยับขยายโยกย้าย อะไรบางสิ่งอย่างที่เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ที่วันนี้คุณตัดสินใจด้วย และโอกาสบางสิ่งบางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณกำลังรอโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ Three of Wands คุณกำลังรอคอยโอกาสบางอย่างอยู่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ โอกาสที่คุณจะได้สร้างงานสร้างเงินสร้างการเติบโตในชีวิต อย่ายอมแพ้ อย่าท้อเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ คุณกำลังได้มีโชคเข้ามาในกระเป๋าของคุณหนึ่งท่านในนี้คุณมีโชคลาภในเรื่องของความเสี่ยง ความเสี่ยงนะคะ เสี่ยงนี่คือ เสี่ยง 1 ตัว <laughs> 1 เลขก็ถูกแล้ว ถ้าคนจะถูก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ได้มีโชคลาภทุกคนนะคะ แต่โชคลาภมี ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบเสี่ยงคุณก็เสี่ยงได้ แต่ว่าก็อย่าเสี่ยงเยอะ ความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงนะคะ แต่ ถ้าคนจะถูกซื้ออะไรมันก็ถูก ถูกไหมคะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นอะไรที่ชอบมีความสุขก็ทำได้เลยนะคะ แต่ก็อยู่ในความพอดีนะคะ มากไปไม่ดีน้อยไปไม่ดี แต่ถ้าคุณกำลังคิดที่จะเอาเงินไปลงทุนกองทุนรวมอะไร แล้วก็มันมีโอกาสที่คุณจะได้ผลกำไรในอนาคตแน่นอน เพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้น เพราะว่ากองทุนเงินที่คุณลงทุนไปหุ้นมันก็อยู่ในนั้น แต่มันอาจจะติดลบบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ลังเลอะไรแบบนี้คือมันมีการติดลบเนาะมันหรือว่ามันอยู่ในระหว่างกลางบางอย่าง มันก็คือการลงทุนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยในชีวิต มันก็ยิ่งมีความเสี่ยงมาก เพราะว่าทุกอย่างบนโลกมนุษย์ของเรามีความเสี่ยงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนการเติบโต เพื่อได้เงินก้อนเพื่อให้ได้เกิดเติบโตเรื่องของอสังหา บางท่านอาจจะมีการลงทุนในเรื่องของอสังหา เช่นการสร้างคอนโด การปล่อยคอนโดเช่า หรือว่าการปล่อยบ้านหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เกี่ยวกับอสังหา ก็มีเกณฑ์มากๆ แต่บางท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของความสวยความงามนะคะ เพชรพลอย อะไรแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะเป็นการไอเดียออกแบบดีไซน์ แหวนสร้อยคอที่เป็นเพชร เป็นความแวววาว เป็นอะไรที่เป็นความสวยงาม เพราะว่า energy ของบางท่าน เกี่ยวข้องกับความสวยงาม เพชรพลอยสร้อยแหวนอะไรแบบนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มีออร่าในด้านนั้นนะคะ เห็นพลังงานของความออร่าเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ คุณอาจจะถูกเซอร์ไพรส์ของขวัญ โบนัส เงินอะไรบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็บางท่านอาจจะได้รับโชคก้อนใหญ่นะคะ เงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ด้วยเช่นกัน หรือว่าการลงทุนการเติบโตอะไรของคุณนั้นกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่การเติบโตแบบในอนาคตระยะยาวเช่นกันนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณมุ่งมั่นมากๆที่จะแบบมีเงินมากขึ้น หรือว่าการปลดหนี้ปลดสินนะคะ10เหรียญ1เหรียญ อันนี้อาจจะเป็นแบบเข้ามาเป็นรูปธรรมจริงๆ คือจับต้องได้เป็นโชค แต่ความร่ำรวยมั่งคั่งไม่ได้มาจากโชคฟลุกๆทีเดียว มรดกตกทอดหรือว่าอะไรแบบนี้ทรัพย์สมบัติอสังหาทรัพย์สินที่จะได้เก็บการเก็บการออม แล้วก็การลงทุนนะคะ การเอาเงินไปต่อยอด สมมติได้เงินมาอะไรบางอย่างแล้ว ที่คุณจะไปต่อยอดทำอะไรบางอย่างในอนาคต Three of Wands เกิดขึ้น ต่อยอดให้เงินทำงานให้กับคุณเป็น passive income ถึงเวลาที่จะไม่ต้องเหนื่อยกับเงิน แต่ให้เงินทำงาน เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณวางแผนอยู่ที่คุณจัดการด้วย เพราะว่าในชีวิตของเรามันจะต้องเกิดการแบ่ง เกิดการแบ่ง เกิดการคิด การประมวลผล การทบทวน อันไหนดี อันไหนไม่ดี ทำอันไหนดี ลองอันไหนดีนะคะ กว่าที่มันจะ success ประสบความสำเร็จ กว่าที่จะถึงจุดนั้นของคุณนะมันต้องใช้เวลา สมมติว่าบางท่านอาจใช้เวลาแค่ 5 ปีเองนะคะ ได้เงิน มีเงินล้านละ มีเงินหลายล้านแล้วแบบนี้ หรือว่า 1 ปีก็มีเงินแสนแล้วแบบนี้ค่ะ มันอยู่ที่เรา manage แล้วก็จัดการนะคะกับสิ่งนั้นนั่นเอง แล้วก็ บางท่านเพิ่งจะสร้าง คุณได้แน่นอนกับสิ่งที่คุณต้องการ แต่บางท่านสร้างมาแล้ว ลงทุนมาแล้ว เตรียมรับผลลัพธ์ได้เลยค่ะ กับเรื่องของการเงินที่กำลังจะเข้ามาของคุณนะคะ มีเกณฑ์ได้เกิดความเติบโตมั่งคั่งร่ำรวย ได้ทำธุรกิจหรือว่าการโยกย้ายไปทำสิ่งใหม่ๆอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณมุ่งหวังมากๆ ความสำเร็จนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ารอคอยอย่างมีคุณค่ามากๆค่ะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็การเติบโตนะคะ หนทางการเดินทางบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็บางท่านกำลังที่จะได้รับผลลัพธ์ผลตอบแทนบางอย่างในเรื่องของการ offer งาน อาจจะมีใครเข้ามา offer งานให้กับคุณได้งานใหม่โยกย้ายไปสู่งานใหม่ตำแหน่งหน้าที่การใหม่ ตำแหน่งหน้าที่งานใหม่ แล้วก็เงินเดือนเยอะขึ้น หรือว่าคุณกำลังตัดสินใจลังเลที่จะแบบทำงานใหม่ดีไหมย้ายไปงานใหม่ดีไหมไปทำตรงนี้ดีไหมซึ่งอะไรที่ทำอยู่ที่เดิมๆนานๆมันอาจจะอิ่มตัวแล้ว หรือว่ามันคงที่อยากที่ได้เงินเพิ่ม ก็ต้องเสาะแสวงหาที่จะได้งานใหม่นะคะโอกาสใหม่ๆ หรือว่าการที่จะมุ่งไปอย่างข้างหน้าเพื่อเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะเสริมเรื่องของการเงินเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ เหมือนกับว่างานเยอะเงินงานเยอะงานหนักเงินก็ต้องเยอะขึ้นด้วย แต่ถ้างานเยอะเงินน้อย อันนี้มันก็ไม่ไหวนะคะทุกคน เพราะว่าทุกอย่างมันอัพขึ้นหมดเลยนะคะ ก็ตัดสินใจแล้วก็คิดให้ดีค่ะ เพราะว่านี่คืออนาคตอันใกล้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือว่าการคิดการตัดสินใจอะไรทุกอย่างมันจะต้องมีการวางแผนสำรองในชีวิตนะคะท่านใดที่เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ก็จะต้องวางแผนให้ดีๆนะคะฝนฟ้าอากาศหลงลืมอะไรไหมนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็น intuition ของคุณที่รู้สึกว่าลังเลหวาดระแวง ยังไม่เชื่อใจยังไม่ไว้ใจ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายมิจฉาชีพมีทุกที่ทุกที่ทุกทางนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ขอคำยืนยันจากไพ่สำหรับนี้หน่อยค่ะ Success ค่ะ ประสบความสำเร็จ เชื่อว่าคุณกำลังมุ่งหวังในสิ่งที่คุณรอคอยมากๆ ขอให้ตั้งใจ โฟกัส แล้วมันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ Marriage ค่ะ บางท่านก็พบเจอเนื้อคู่ที่ เรียกได้ว่าเป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนไกลคนแดนไกลได้มีโอกาสพบคนต่างชาติ ได้มีโอกาสพบเจอคนที่เขาร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยค่ะ แล้วก็บางท่านกำลังเจอคนที่เขาไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่าเป็นคู่ชีวิตคู่แท้ที่มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ long term relationship เขาอาจจะไม่บอกคุณว่าเขาจะต้องใช้ความสัมพันธ์กับคุณแบบ 5 ปี 10 ปีจะแต่งงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า 2 ปีจะแต่งงาน 3 ปีจะแต่งงาน แต่คุณอาจจะเจอใครที่เขาพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันเป็น step by step ไปเรื่อยๆ แบบนั้นด้วยความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าพลังงานคุณและเขาอาจจะต่างกันนะคะ บางอย่างนั่นเองค่ะ Diamond ค่ะ คุณกำลังเป็นเพชรเม็ดงามที่ถูกเจียระไนนะคะ ไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จงมีความฝันอย่าท้อเดินหน้าแล้วก็สู้ต่อไปค่ะทุกคน The Sun ออกมาสวยงามมาก ๆ เลยปิดท้าย Happiness Well-being นะคะ ความสุข ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมมีสายรุ้งสดใส แดดออกเสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังก้าวเข้าสู่ความสุขความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุกๆเรื่อง อย่าลืมว่าการทำผลลัพธ์ใหม่ๆ จะเกิดไอเดียใหม่ๆ เกิด สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคุณ เกิดความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนแน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ปังๆเลยทีเดียว เพราะว่าคุณกำลังมองหา ความสุขความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น และ สิ่งที่คุณมองหาสิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไร จะทำอะไรดีเพื่อที่จะได้เงินมา จะทำอะไรดีที่จะได้เงินมากระเป๋านี้ กระเป๋า2 กระเป๋า3 หรือฉันจะมีเงินแสนเก็บเงินแสนได้ยังไง ฉันต้องทำยังไง คุณจะต้องมีขั้นมีตอนนะคะ ในชีวิตด้วยถึงจะ success ประสบความสำเร็จ แบบมั่งคั่งจริงๆนะคะทุกคนนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ